ได้เลย สวัสดีค่ะ แฟนคลับ วันนี้นะคะ เราแสงคำฟ้าก็จะพามาที่ คาเฟ่ดีมีนาที่ภูเรือนะคะ ภูเรืออยู่ที่อำเภอ <laughs> ภูเรือนะคะ อยู่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ห่างจากตัวจังหวัด 50 กิโล ห่างจากกรุงเทพมหานคร 520 กิโลนะคะ คนที่จะมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้ มาพักผ่อนนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี้นะแขกจะเยอะ แต่ ช่วงนี้หน้าฝนจะไม่มีใครนะคะ วันนี้มีรถมาคันเดียวนะ มีแขกมาสามท่านสี่ท่าน ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะคะ ก็มาแบบสุ่ม เป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดเลยควรที่จะได้เข้ามาเที่ยวนะคะ ก่อนมาก็ต้องสแกน ไม่ต้องสแกนนะคะ บรรยากาศก็เป็นบ้านๆนะคะ สถานที่เห็นไหม คลาสสิก จุดรับอาหารขนมและเครื่องดื่มจากภายนอก จุดรับฝากนะคะ ไม่ใช่จุดรับ จ้า นะคะ ตอนนี้ผลไม้ที่ขึ้นชื่ออยู่ที่ภูเรือ ณ เวลานี้ก็คือแก้วมังกรนะคะ ปลูกโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ค่อยใส่สาร นี่นะคะ มันจะโอ้ยบรรยากาศแบบบ้านๆนะทำแบบ รีสอร์ทกันเอง ดีมีนานะฮะ แฟนคลับนะ มาจาก ภูเรือนะคะภูเรือจังหวัดเลยนะคะ มีสถานที่ที่จะนั่ง drink นั่งดื่มกาแฟ เยอะแยะเลยนะคะ ขอแนะนำนะคะ อุ้ย จะมีการสาธิตการทำนาข้าวด้วย โดยการทำ สถานที่เดินนะคะทำเป็นที่เดินให้เข้าไปสัมผัสชีวิตธรรมชาติได้ง่าย ๆเลยนะคะ ดูค่ะ อ๋อเนื้อที่นี้กว้างขวางมากเลยนะคะ บรรยากาศโอเคเลยค่ะเขาทำเป็นนักท่องเที่ยวไม่มีค่ะ ช่วงนี้ค่ะไม่เจอไม่อยากเจอคนก็ไม่ต้องมา หน้าหนาวนะคะ ถ้าในช่วงนี้ถ้า ชอบความสงบหน่อยก็จะมาช่วงหน้าฝนนะคะ แฟนคลับนะคะ หาไม่ยากนะคะ ปักหมุด จับ GPS มาเลยนะคะ ดีมีนา มาได้มาถึงนะคะ ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอภูเรือน่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะ ได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปนั่งนะ กินกระปงกาแฟนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะ อ๋อสวัสดีแฟนคลับฟ้าร้องนะ บรรยากาศนะ เดี๋ยวได้ถ่ายอีกก่อน เห็นไหมฮะตัวเก่าๆ เป็นเรือนไม้นะ
เค้กตัวอย่างของทางร้านนะคะ
นะคะ คาเฟ่ดีมีนานะคะ แฟนคลับ แนะนำน้องเขากำลังแนะนำเมนูอยู่
อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟ มีคั่วเข้มคั่วกลางค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แฟนคลับ
จะอร่อยกว่า
ค่ะ
ขนมในถาดนี้